สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ ก็เป็นคู่สเต็ปของเรานะครับ คู่ที่สามนะครับ เป็นคู่เชลซีนะครับ ที่ผมให้สูงสองลูกครึ่งนะครับ ก็คู่นี้นะครับเชลซีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลล์นะครับ ก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ เขาจะแข่งกันสองนัดนะครับ เชลซีจะเปิดบ้านก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรทราคาเชลซีต่อทุกควบลูกครึ่งนะครับ ไหลไปที่ลูกครึ่งนะครับ ส่วนลีลล์นะครับวันนี้นะครับเขาเตรียมมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับ พร้อมบุกสู้นะครับ ส่วนเชลซีนะครับโทมัสทูเคิลนะครับ เขาไม่ค่อยใช้นะครับแผน สี่ สาม สาม แบบนี้นะครับ เชลซีนะครับมาในแผนบุกด้วยนะครับ เพราะว่าโทมัสทูเคิลนะครับเขาต้องการแต้มแน่นอนนะครับ ก็คือสกอร์นะครับ เขาจะแข่งกันสองนัดนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมให้สูงคู่เชลซีนะครับ เดี๋ยวพาจะไปดูนะครับ เชลซีนะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นัดนะครับ ในลีกนะครับ ได้ถึง สี่สิบเก้า ลูกนะครับ เสีย สิบแปด นะครับ ส่วนลีลล์นะครับ แข่งในลีกนะครับ ได้ สามสิบสอง เสีย สามสิบห้า นะครับ สถิติที่พบกันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เป็นบอลยูฟ่านะครับ ก็เชลซีชนะทั้งสองนัดนะครับ ก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับผม ฟันธงให้อยู่สูงเพราะว่าสกอร์ head to head นะครับ ทั้งสองนัดนะครับ สถิตินัดล่าสุดของเชลซีนะครับ ก็แข่งพรีเมียร์ลีกนะครับ ชนะคริสตัลพาเลซไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ เป็นบอลที่แบบว่าเก็บตัวนะครับ เพื่อมาเจอ บอลใหญ่นะครับ ถ้วยนี้ถือว่าเป็นถ้วยใหญ่นะครับ ก็เชลซีนะครับ แข่งติดต่อกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลเหนื่อยพอสมควรนะครับ ส่วนลีลล์นะครับ นัดล่าสุดก็เสมอเม็ดนะครับ ก็เป็น บอลที่เก็บตัวมาพร้อมที่จะเจอกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ คู่ที่สามนะครับ ผมฟันธงให้อยู่สูงคู่เชลซีนะครับ มาในแผนบุก สี่ สาม สาม แบบนี้นะครับ ลุ้นสกอร์สูงได้แน่นอนนะครับ ส่วนลีลล์นะครับ ก็มาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับ พร้อมบุกสู้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ วันนี้เราก็วิเคราะห์กันเต็มๆทั้งสามคลิปนะครับ สามคู่ด้วยนะครับ